สวัสดีครับ เอฟ ซี และก็ชาวเพื่อนช่างทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกัน วันนี้เอา oppo มาให้ดูนะครับอาการของเขาเปิดเครื่องขึ้นมานะครับมาดูวิดีโอกันเลย มาเจออาการ ติดดับ ลูกค้ามาให้ผมดูผมก็บอกว่า อาการนี้แบตเตอรี่เสื่อมแน่นอนต้องเปลี่ยนแบตใหม่ลูกค้าเถียงผมอีก บอกว่าเอาไปหาช่างแล้วช่างบอกว่าแบตยังดีใช้ได้ ผมเลยถามว่าช่างไหนอะ เห็นอาการผมก็รู้แล้วเอามาลองเสียบชาร์จให้ดูนะครับเอาตามที่ลูกค้าบอกเสียบชาร์จเข้าไปแล้วก็ ดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ โอเคนะครับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันขึ้นมาก่อน เนี่ยเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับโทรศัพท์สามารถเปิดได้ ในความคิดของหลายๆท่าน คราวนี้เสียบชาร์จไว้แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมาครับมาดูอาการ หลายๆช่างก็จะคิดอีกอย่างหนึ่ง เสียบชาร์จไว้ปกตินะครับผมจะเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วว่า เครื่องจะติดไหม คราวนี้ มารอ ก็ดีใจนะบางทีเครื่องเปิดขึ้นมาติด เข้าหน้าปกติได้แต่ถอดสายชาร์จไม่ได้แต่ถ้าบางเครื่องก็จะเหมือนเครื่องนี้มาดูกันนะครับ อาการติดดับ โดยที่เครื่องไม่ได้เป็นอะไรมาเลย ไม่ได้โดนน้ำไม่ได้ตกพื้นอะไรอย่างนี้นะฮะเนี่ยดับไปแล้ว คราวนี้มันก็ติดขึ้นมาเป็นชาร์จปกตินะครับเปอร์เซ็นต์แบตก็จะขึ้น คราวนี้ อย่างที่ลูกค้าเล่าให้ฟังว่าไปที่ร้านไปที่ช่างช่างบอกว่าแบตเตอรี่ใช้ได้อยู่ ผมเลยถามช่างไหนอ่ะ คราวนี้ มันเปิดไม่ขึ้นแบตเตอรี่มันมีไฟแต่กำลังแอมป์แบตมันไม่ได้แล้วนะครับมันจะเปิดไม่ติดวันนี้ ผมจะเอา แบตเก่าๆที่ใช้งานไปแล้วแต่ยังใช้งานได้อยู่นะครับมาใส่ให้ดูเลยโอเคนะครับเอาแบตของเขาออกไป เอาแบตมานี่ก็แบตเก่านะครับไม่ใช่แบตใหม่ นะแต่ยังใช้งานได้อยู่ มาลองดู เสียบซ็อกเก็ตแบตเข้าไปนะครับมาลองกันดูว่าเป็นยังไงคราวนี้จะใช้งานได้ไหม อ่าเปิดเครื่องขึ้นมา คราวนี้มันจะดับไหมครับเอาแบตก้อนที่สำรองไว้ทดลองอยู่มาใส่ดูนะครับยังไม่ใช่แบตใหม่นะครับ โอเคนะครับดับไปแล้ว รุ่นที่โอ้ไม่ดับนะครับ กลับขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็สอนให้รู้ว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าบอร์ดเสียหรือเครื่องเสียนะครับเหมือนที่ลูกค้ามาบอกผมว่าช่างเขาบอกว่า บอร์ดมันพังแล้ว ผมเห็นเครื่องผมก็รู้ว่าโทรศัพท์มันกี่ปี แบตเตอรี่ไม่เคยเปลี่ยนอายุการใช้งานของแบตเตอรี่มันก็นานแล้วนะครับสำหรับรุ่นพวกนี้ แค่นี้ก็ถือว่าสรุปจบงานนะครับผ่านไปได้ด้วยดี ก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปสำหรับช่างหลายๆท่านนะครับเช็คเบื้องต้นก่อนการทำมือถือก่อนที่จะไปถึงจุดสุดท้ายนะ อาศัยประสบการณ์หลายๆปี ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เจอกันแค่นี้เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ